อยากเลิกติดหวานให้ลองทำตาม หก ขั้นตอนนี้ดูนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน สาม นาทีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมหมอทิม วันนี้ใครที่เห็นด้วยกับผมที่ว่าน้ำตาลก็คือน้ำตาย และกำลังได้รับผลเสียจากน้ำตาลอยู่ และอยากเลิกติดหวาน เราจะทำยังไงดี ให้คุณลองใช้ หก วิธีนี้ในการรักษาอาการติดหวานของคุณนะครับ ข้อแรกเพิ่มเนื้อ ลองทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื้อสัตว์เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆ มากมายแล้วก็หนาแน่นมากๆ มีความเข้มข้นของสารอาหารสูงนะครับ ทำให้เราไม่ขาดสารอาหารเลย และยังช่วยให้เราอิ่มระหว่างมื้อได้นานอีกด้วยครับ สายเนื้อห้ามพลาดเลยนะครับ ข้อที่สอง เพิ่มน้ำ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองจุดห้า ถึง สาม ลิตรนะครับ ก็จะช่วยให้คุณสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่สาม ก็คือเพิ่มเกลือธรรมชาติลงไปในอาหารนะครับ อย่ากลัวการทานเค็มจากธรรมชาติ เพราะว่าเกลือพวกนี้เนี่ยร่างกายมีความต้องการเยอะมากๆเลยนะครับ และเขาจำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสร้างพลังงานของเรา และช่วยปรับสมดุลของสมองส่วนกลาง ให้ลดอาการติดหวานได้ครับ ข้อที่สี่นะครับ นอนหลับให้ดี นอนหลับให้มีคุณภาพมากพอนะครับ อย่านอนดึก และคุณรู้หรือไม่ครับว่าถ้าคุณนอนดึกหรือว่านอนหลับไม่ดีเนี่ย ระดับฮอร์โมนเครียดหรือว่าคอร์ติซอลในเลือดของคุณก็จะสูงมากๆเลยครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ทำให้ใครหลายๆคนอยากหวานได้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ ลองเพิ่มการทานไขมันจากธรรมชาติดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากสัตว์ น้ำมันสกัดเย็นต่างๆ พวกถั่วเปลือกแข็ง เพราะอาหารประเภทนี้ให้พลังงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ช่วยให้คุณอิ่มระหว่างมื้อได้นานได้เช่นกัน และข้อสุดท้ายสำคัญมากๆเลยนะครับ หลีกเลี่ยงการทานน้ำตาลแปรรูป คาร์โบไฮเดรตแปรรูป พวกแป้งขัด แป้งขาว แป้งสาลี ขนมต่างๆ ทานให้พอเป็นกิจจลักษณะนะครับ ไม่ทานเพื่อตอบสนองต่อความเครียดของตัวเอง ซึ่งถ้าหากคุณทำมันบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้คุณนิสัยเสียได้นะครับ อย่าลืมว่าการที่เราติดหวานไม่ใช่แค่นิสัยของเราอย่างเดียวนะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่นั่นแหละ ก็คืออุตสาหกรรมอาหารที่เขาอยากจะให้เราติดของที่เขาผลิตขึ้นมา เราจะได้กลับไปกินมันซ้ำบ่อยๆ ซึ่งถ้าคุณรู้ทันนะจุดจุดนี้ก็จะช่วยให้คุณห่างไกลจากโรคที่เกิดจากอาหารแปรรูปได้ครับ แล้วก็อย่าลืมเอา หก ข้อนี้ไปปฏิบัติกันด้วยนะครับ ได้ผลยังไงมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ สำหรับพอดแคสต์สุขภาพดีใน สาม นาที วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหมอทิมขอไปก่อน สวัสดีครับ